เดี๋ยววันนี้จะพามาดูอ้นใหญ่นะครับ ลูกอ้นชุดนี้ คลอดยี่สิบสี่ นะฮะพฤศจิ คลอดมาสามตัวแต่ในนี้มันจะมีสี่ตัวอีกตัวหนึ่งเป็นลูกฝากนะฮะ เดี๋ยวเราหยิบ ลูกของเขามาดูนะ อันนี้คือลูกอ้นอายุสี่วัน สีเริ่มมาแล้ว สีหน้าผากกะโหลกเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูลูกฝากนะฮะ ลูกฝากตัวนี้สียังไม่มานะฮะ แต่ว่าน่าจะ น่าจะมานะฮะ สียังไม่มา ลูกฝากตัวนี้เกิดยี่สิบสามนะฮะ เกิดก่อนหนึ่งวัน ตอนนี้ก็อายุห้าวัน ลูกฝากเดี๋ยวเราไปดูคอกที่ฝากนะฮะ คอกที่ฝากเป็น <coughs> แม่เขาอยู่นี่นะฮะ คลอดมาห้าหน่วย ไหนไหนไหนดูลูกหน่อย เดี๋ยวเราหยิบลูกเขาดูนะ อันนี้ก็อายุห้าวันแล้ว หัวหน้าผากสียังไม่มานะ สียังไม่มา ก็ชุดนี้เขาคลอดมาห้าตัว ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะฮะ ว่าสีจะมาหรือเปล่านะฮะทั้งห้าตัวลูกของเขานี่ สียังไม่มาสักตัวนะ ถ้าเป็นอ้นสายหิมะเนี่ยคือถ้าห้าวันสียังไม่มานี่มันจะเป็นสีเผือกนะฮะสีขาว ก็ต้องรอลุ้นกันไปนะฮะว่า จะออกมาเป็นสีอะไรนะฮะลูกของเขาตอนนี้ได้อายุห้าวัน <coughs> รอติดตาม ดูอีก สิบกว่าวันเดี๋ยวจะจะมาอัปเดตให้ดูนะฮะ แม่นี้ ผสมกับ พ่อพันธุ์อ้นใหญ่สีธรรมดานี่แหละฮะ แต่ว่าพ่อเขาน่าจะขาวหน่อย นะลูก สียังไม่มานะ แตกต่างจากอีกข้อหนึ่ง ที่เป็นห้าวันอ่าที่เป็นสี่วันข้อนี้ ข้อนี้นี่คือลูกเขาอายุสี่วันแต่สีกะโหลกพวกนี้มาแล้วนะ ก็ฝากติดตามด้วยนะฮะ